ไปเราพยายามลงเกียร์เต็มๆอีกตาหนึ่งถ้ามันไม่ work ก็เดี๋ยวเราเอาเกียร์เบาๆลงเออกูจะรอด custom ครบ20ไหมเนี่ยอาทิตย์นี้ซื้อจ่าเท่าไหร่หรอมึงลองกด donate มาเรื่อยๆอ่ะแล้วถ้ากูบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูไปดูดปูมึงตอนไหนก็คือตอนนั้นราคาค่าตัวกูโอเคปะ แต่กูไม่บอกนะว่าตรงไหนมึงอาจจะกดมาสัก30 ล้านแล้วกูอาจจะยังไม่ไปก็ได้ แต่ก็ไม่ลองก็ไม่รู้นะคุณเนม รวยพอเปล่าความรักของนายมีพอหรือเปล่าเอออย่ามาพูดแบบเอ้ยฉันซื้อจ่าเท่าไหร่โอ้เฮียแม่งขี้คุยเหม็นขี้ฟันนึกออกปะ ทำให้ฉันดูสิพ่อหนุ่ม สักพัก 10K bit มารัวๆกูจะนั่งรอเรื่อยๆเนี่ยเออแล้วถ้ามาถึงจุดหนึ่งอ่ะคุณเชื่อผมคำหนึ่งนะเว้ยมนุษย์ทุกคนจะมีจุดหนึ่งที่ถูกซื้อได้เว้ย คุณอาจจะไม่ได้ถูกซื้อได้ด้วยเงินเว้ยคุณอาจจะถูกซื้อได้ด้วยคนรักความรัก ความกลัว หรืออะไรก็ตามนึกออกไหมแต่คุณจะมีจุดหนึ่งที่คุณแบบแตกสลายอ่ะแล้วถูกซื้อได้เออ 10K bit มาเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้ว่ากูจะแตกสลายตรงไหนโอเคป่ะซื้อโมเดลให้จ่าแล้วขอนอนด้วยคืนหนึ่งได้ไหมเอาไป2 วิ ภายใน2 วิ ใช้คุ้ม เกินละไอ้เหี้ยพูดถึง2 วิแม่งเอาดินโดสีม่วงๆอันใหญ่ๆขึ้นมาอันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วพี่2 วิ1 2 10กูไม่คุ้มว่ะกูไม่คุ้มกูเลยพี่ดูดิมันมีโหมดควงสว่านด้วยกางเกงไม่ใช่ปัญหาโคตรเหี้ยเลย2 วิเข้าขาเข้าที่เหลือจ่าออกเนี่ย ไม่มึงอาจจะบอกว่าพี่เนี่ยผมใส่เข้าไปแล้วไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องถอดแล้วนะเออมันเกิน2 วิผมแล้วขอให้โชคดีบายแล้วแม่งคาตูดกูอยู่อย่างนั้นน่ะนึกออกไหมแล้วก็ ขยับไม่ได้ โคตรเหี้ยเลยเหลืองมาแต่ไกลเลยมึงมาสายนี้ก็อยู่แล้วมึงไม่ต้องมาทำท่าแบบอีเหลืองว่ะมึงไม่ต้องฟังแล้วปวดลำไส้มึงจะคิดตามดิมึงอย่าคิดภาพตามอะไรเงี้ยอย่าขอร้อง อ่ะกูจะโดนเหนียนเบอร์ไหนเนี่ยตาเนี่ยมา เอ้ยจะไม่มีเหยื่อจริงเหรอ โอ้ ทำไมเขาเลือกที่จะเดินข้างในนั้นเขาไม่เลือกที่จะเดินตรงฝั่งนี้วะ จริงดิ มีเสียงข้างในนะในปั๊มเนี่ย เลเซอร์ไอสัตว์ <laughs> เห็นเลเซอร์แดงเมื่อกี้ป่ะ เกือบแล้วคุณเกือบเป็นผีแล้วเกือบเป็นผีแล้วมันอยู่ข้างบนอยู่ฝั่งเนี้ย SVD ด้วย ไม่มันมีอีกคนหนึ่งอยู่ในปั๊มเว้ยแต่ไอเนี่ยไม่ใช่ คนละตัวเลยคนละเรื่องเลย ไม่ตายว่ะ แต่เจ็บละ ใช่ปืนร้อนมากปืนร้อนมากผมลืมซ่อมปืน สภาพปืนผมห่วยมากเว้ย โชคดีมันตายที่ลูกสุดท้ายพอดีเลยโชคดีแบบโชคดีมากๆเลย ผมไม่ได้ใช้ปืนบ้านนี่นานแล้วไง ลืมเลย เกือบไป ทำดีมากลูกทำดีมากทำดีมากนายทำดีมากนายทำดีโคตรๆเลยลูก ทุกคนอย่าลืมซ่อมปืนนะ เมื่อกี้ถ้ามันพังในจังหวะที่มันเร็วกว่านั้นนะผมชิบหายเลยนะเว้ย เล่นกับ SVD แม่งไม่ใช่เรื่องสนุกอ้ำบอกยังก่อนจ้า อ้ำบอก เจ้านายฉันล้างไว้เต็มที่แล้วฉันจะไม่ไหวแล้ว แบบสุดพอดี ทิ้งตัว <laughs> จ่ายโยนแม็กทิ้งทำไม กระสุนสำรองเราไม่ได้เหลือเยอะขนาดนั้นแล้วก็ผมไม่คิดจะเอากระสุนออกมากองข้างนอกไปเยอะไงนึกออกไหม ทำไมมีเสียงอะไรข้างหน้าวะ โชคคือเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เราเก่งจริงนะแล้วโชคเนี่ยมัน apply กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะเว้ยคือไม่ว่าคุณจะเก่งไม่ว่าคุณจะมีความสามารถขนาดไหนอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณไม่มีดวงอ่ะ คุณก็เกมอยู่ดี ยิงกูเหรอ ตายไปรอเหี้ยอะไรอ่ะ มีอีกฝั่งมีอีกฝั่งมีอีกตัวนึงเขายิงไล่ตัวนี้อยู่ ไอตัว M4 เนี่ย ใช่กูกำลังจะไปดมของแม่งเลย นั่น M4 เหรอวะ M4 อีกแล้วเหรอ ขวานี่ก็มีอีกเหรอ ไอ้ที่มึงมีกี่ตัวมันเนี่ยเพื่อนคน PMC โอ้โหแม่งอย่างเยอะเลยคุณ อกอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะวนกลับไป เตรียมตัวเองให้พร้อมกัน ผมว่าสองคนนั้นทีมเดียวกัน เพราะพอเพื่อนมันยิงไล่ผมใช่ไหมไอ้บ้านเนี่ยพยายามจะอ้อมทันทีเลย ผมว่าทีมเดียวกัน อ้ำกระสุนน้อยเยอะอย่างนี้เล่นลำบากใช่ใช่ ดีว่าใส่เกาะ5มานะไม่งั้นเจอ M4 นี่เจ็บชิบหายเลยเมื่อกี้ เยอะแค่นี้ไม่เท่ากับเด็กที่เรียกจ่าเรียกว่าเสาร์ที่แล้วหรอครับคุณเมนเดสมึงเกือบทำกูตายไปทีนึงนะตอนนั้นน่ะ ในชีวิตจริงด้วย มึงใจเย็นๆนะ ถ้าเขาเลือกที่จะ นั่งรอผมอะผมจะลำบากเขา ไม่ผมจะยังไม่เป็นหนอนผมจะหาจังหวะเล่นเขาในช่วงจังหวะเนี้ยเขายังนึกว่าผมยังอยู่พื้นที่นั้นอยู่เว้ย ผมจะต้องในขณะที่เขายังคิดว่าผมยังอยู่ตรงนั้นน่ะผมต้องไปในจุดที่เขาไม่คิดว่าผมจะอยู่ก่อน อย่างนั้นถึงจะได้เปรียบแต่ถ้ามันรู้แล้วว่าผมไม่อยู่ตรงนั้นน่ะมันจะระวังตัวในทุกพื้นที่แล้วถูกไหม มันจะคิดว่าเอ้ยผมอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้คราวนี้มันจะเช็คละเอียด ไอ้จังหวะนั้นผมจะเล่นยากขึ้นแล้วเขามีเป็นทีมด้วย ในจังหวะที่มันยังโฟกัสตำแหน่งที่ผิดๆอยู่ผมต้องเล่น เรามาทำ quest ออกไม่ใช่เหรอ คอนเทนต์มันอยู่ข้างหน้าแล้ว คุณจะวิ่งหนีคอนเทนต์เหรอ เงินในเกมอ่ะกับคอนเทนต์น่ะคุณก็รู้ผมให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่าถ้ามันมีคนสองคนที่มันท้าทายอำนาจเราอยู่ เราก็ต้องเข้าไปวัดกับเขาถูกไหม แม่งไอ้เหี้ยมันเอาของเพื่อนแล้วมันวิ่งไปแล้วเว้ย มันเอาของเพื่อนแล้วแม่งวิ่งออกจากพื้นที่เลยมันไม่รอไปไล่มันไม่รอเราเว้ย น่าจะเจ็บแหละใช่แล้วก็ตัดสินใจถอยกันดีกว่า 12อะไรวะมีตั้ง2คนไม่ยอมแก้แค้นให้เพื่อนแต่เขาตัดสินใจดีนะ คือเหมือนกับว่าเอ้ยไม่ได้ก็ไม่ฝืนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าวิ่งตามพี่ต่อแม่งอาจจะเสียคนเพิ่มอีกอะไรเงี้ยถ้า save แล้วมา save เกียร์เพื่อนได้ด้วยแม่งก็เลือกที่จะ save เกียร์แล้วก็ถอยเลยอย่างเงี้ย ดีกว่า ฉลาดดีเล่นฉลาดดี เอด้าไม่ดีหรอไม่เคยเห็นจ่าเล่นเลย ถ้าสมมติว่าจับ M4 ได้ก็มันก็จะไม่มีเหตุผลในการจับเอด้านึกออกไหมเพราะว่า M4 ก็คือเอด้าที่แบบดีกว่า auto ได้ ความแม่นยำความนิ่งสูงกว่าอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยได้จับเอดาเท่าไหร่แล้วก็เอดาเป็นปืน tap ก็จริงแต่ว่ากระสุนที่มันใช้มันเป็นกระสุนเดียวกับ M4 ถูกไหมตัวกระสุนเองมันไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้เจาะเยอะขนาดนั้น ถ้าจะใช้เอดาไปใช้ SR25 มันดีกว่าเยอะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงยิงปืน AK ในนี้นะ ไม่แน่ใจว่าในนี้หรือทางนู้น ดูทรงแล้วเขาประเมินแล้วว่าจ่าเล่นเป็นมันคิดว่ามันเอาเรายากแหละเพราะเราไม่ใช่ทรงปะทะตรงๆอะไรเงี้ย คิดว่า แล้วก็นะ การตัดสินใจที่เร็วของเขากับการตัดสินใจที่ช้าของเราทำให้เราแบบ อดนะ แต่ก็ถ้าตราบใดที่ไม่ตายก็โอเคมั้ง ก็ถือว่าเราฟาดเคราะห์ไปแล้วกันถ้าเราต้องกลับไปปะทะกันมันอีกทีเราอาจจะตายก็ได้ใช่ไหม ก็ นะโอเคนะไม่แย่นะ ใช่ต่างคนต่างรอด เราเสียกันมากก็ค่ากระสุนเนี่ย กระสุนสำรองผมหมดแล้วนะ แต่ไอ้ SVD อ่ะเนี่ยคือคนที่แม่งเปิดเลเซอร์ทิ้งไว้ตลอดเวลา คือถ้ามันไม่ได้เปิดเลเซอร์ตรงนั้นนะแล้วมันตั้งใจเล็งผมนะผมไม่ได้เช็คซ้ายด้วยซ้ำนึกออกปะ แม่งพลาดตรงที่แม่งเปิดเลเซอร์ให้เรารู้ตัวแค่นั้นเอง น้องเวล12เกี่ยวกับอะไร ที่ระบายอารมณ์ล้วนๆผมว่าถ้าผมยิงปิดไอ้ตัวโอ้ ผมว่าถ้าผมยิงปิดไอ้ตัว M4 ได้ไอ้ตัวในปั๊มไม่ยากเพราะว่าถ้ายิง M4 ตายตรงนั้นใช่ไหมไอ้ตัวในปั๊มแม่งมีทางออกมาได้แค่2ทาง ขยับหน่อยเพื่อน ขยับหน่อย ติชาร่าวะ
Понял. Тебя и всю семью, говно собачье! Жлоб вонючий! Да хули!
เคลียร์ แปลกระเป๋าแล้วก่อน ตาดีสนั่นเลยนะ ต้องขอบใจไฟฉายน้อนเลเวล12ใช่น้อนก็มาเพื่อช่วยเรา น้อนเป็นเด็กดีมากๆเลย พี่อยากจะเข้าไปไซส์หน้าน้องเขาอีกที่รอบนึงมากเลยเนี่ย <laughs> โชคดีเจอบอสไปอีกเอาว่าอย่างน้อยเราก็ทำกำไรคืนมาได้หน่อยนึงถูกไหม ไม่ได้แย่เท่าไหร่ไม่ได้แย่เท่าไหร่ อย่าเจอมารผจญอะไรที่มันมาขวางเราระหว่างเรากัน loot ตรงนี้แล้วกัน stream มัน loot น้อยสิน้อย เสียงที่เราได้ยินแบบไอ้พวกนี้น่าจะเป็นแบบ player scav พยายามเข้ามา search แล้วแบบ แม่งโดนบอสแม่งรับอะนึกออกปะ โอ้นี่ไง player scav ที่สวยโดนบอสรับ ไอ้เสียงอะไรอะ scav เหมือนกันนี่นะไอ้เพื่อนแล้วแบบบอสบอกนก ใครเพื่อนมึงไอ้เด็กเหี้ย ล่วงไป เนี่ยไอ้นี่ก็ player scav มั้งเนี่ย เอาติ้นว้าว ตัวแน่นเฉยมีบ้าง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  ต้องออกให้ได้ก่อน ยังพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำ รถมันออกไปยังวะ นู่นนี่นั่นโอเค โอเคเนาะไปเย็บแขนแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ รถมันยังออกได้อยู่หรือเปล่าเนาะ ถ้ามีรถก็ออกได้นะ Tarkov สนุกตรงยิงหมดแล้วมาคัดของสนุกจุงเบยถ้ามันคัดของแล้วมันออกได้มันก็มันอยู่แหละ การไม่เอาใส่ตูดเหรอ ผมก็ไม่ได้ให้ราคามาขนาดนั้นนะจริงๆแล้ว แต่ว่าถ้าจะเก็บใส่ตูดก็คือสาเหตุเดียวคือกูไม่อยากให้คนอื่นมันได้เว้ย <laughs> ไม่สำคัญว่ากูจะได้หรือเปล่าแต่สำคัญว่ามึงต้องไม่ได้ใช่ไหม โอเคความคิดไหนดีใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ไม่แย่ มีรถว่ะมีรถออกได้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  ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ มีใครรอกูอยู่ข้างหลังหรือเปล่า ผมไม่ค่อยชอบมาเล่นในรถเนี่ยเพราะว่าผมกลัวคนที่แม่งจะรอผมอยู่ข้างหลังเนี่ยทุกทีเลยนะแม่งเป็นความแบบ พารานอยด์ แล้วเราก็รอ แล้วเราก็รอ ถ้าบอกว่าทิ้งกระเป๋าจะรู้สึกไงนะกูไม่ทิ้งเพราะกูไม่42กูจะรู้สึกว่ามึงบิดมาทำไมวะ มีเสียงปืนเมื่อกี้นะข้างใน มีเสียงยกปืนEXP 10,000ฆ่าคนไป1 2 3ได้บอสทั้งแก๊ง ก็ไม่แย่นะ